เครื่องโปรโมทสินค้าคืออะไร ตัวนี้คือการยิง ad นะคะ ad ทำไมจะเราก็ไม่เขียนว่า ad ด้วยนะ ตัวนี้คือเป็นฟีเจอร์ยิง ad นะคะ แล้วก็รวมทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับแบบการตลาดที่มันต้องใช้เงินซื้อเงินประมาณนั้น เปิดลงทะเบียน รับคูปองฟรีอะไรยังไม่อ่านนะคะ กดปิดก่อนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเครื่องมือฟีเจอร์นี้มาอ่านก่อนนะ เครื่องมือฟีเจอร์นี้นะคะ เป็นการเพิ่มการมองเห็นและเพิ่มยอดขายผ่านการโปรโมท หมายความว่าคุณต้องยิง ad ถ้าคุณอยากขายได้มากขึ้นนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติม สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมรายละเอียดได้เลยนะคะ ตามเงื่อนไขของเขา แล้วว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไง ตรงนี้นะคะทีนี้ลงมาด้านล่าง เพิ่มการมองเห็นยังไงก็ถูกค้นพบจากลูกค้านับร้าน จัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองช่วยควบคุมต้นทุน ROI ได้ ถ้าเราโอเคที่จะยิง ad แล้วกดติ๊ก เริ่มเลย ซึ่งเดี๋ยวเต้ยอ่ะจะไม่ได้มายิง ad ให้ดูนะคะ แต่ว่าเต้ยอ่ะจะขึ้นให้ดูว่ายิง ad ควรจะอ่านค่าอะไรยังไง และควรเซตแบบไหนนะ ซึ่ง Lazada เนี่ยมันก็จะมีความแบบขยันทำให้แบบงง กดปิดก่อน pop-up อะไรที่มันดูแปลกๆนะ จริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น pop-up ที่เขาอยากจะเสนอให้เราเห็นบ่อยๆโปรโมท partner มาโปรโมท partner นะคะ โปรโมท partner คือตรงนี้ อันนี้โปรโมทผ่าน Lazada หมายความว่าอะไร อันนี้คือการยิง ad ภาพรวมก็คือภาพรวมเขาให้เราวิเคราะห์ได้ว่ามันมีอะไรบ้าง ว่างๆก็เข้ามานั่งอ่านได้นะคะมันจะมีโปรโมทผ่าน Lazada ก็จะเป็นการเพิ่มยอดขาย เพิ่มยอดเข้าชมสินค้าด้วยอัลกอริทึม ก็คือสามารถให้ Lazada เซตให้ได้นะ หรือว่าคุณจะเซตเองก็ได้ ถ้ากดสร้างแคมเปญเนี่ย จะเป็นการเลือกสินค้าอัตโนมัติ เขาจะแนะนำนะ ซึ่งพี่เต้ยเคย test แล้วก็ได้ยอด เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างร้านนี้ให้ดูนะคะ ที่ test ไป เหมือนกันเลย อันนี้อีกร้านหนึ่งเนาะของพี่เต้ยอันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งของพี่เต้ยนะคะ ที่ยิง ad และ test ไป ขออนุญาตกดปิด อธิบายให้เห็นภาพนะคะนี่ มันต้องซูมออกไป ให้มันเล็กลงไปอีก อันยากเข้าไปอีก ความเสถียรน้องก็คือ อันนี้เป็นร้านที่พี่เต้ยยิงอยู่นะคะ ก็จะเปิดร้านนี้มาให้ดูนะคะ ซึ่งอธิบายก่อนการโปรโมทผ่าน Lazada ก็คือเป็นการยิง ad นะคะ โปรโมทผ่าน partner คืออะไร ก็คือเป็นการปล่อยค่าคอมมิชชั่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเป็นฟีเจอร์ที่เข้ามาใหม่และสามารถหา info ต่างๆจากตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลย นี่มาดูว่าค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่เท่าไหร่ บันทึก KOL ตรงนี้กดหัวใจอย่างนี้ได้เลย หรือจะเอาออกก็ได้นะคะ ดูรายละเอียดดูข้อมูล KOL อันนี้พูดถึงเรื่องของ KOL ก่อนเนาะ ว่า KOL คนนี้นะคะ เขาเนี่ยขายได้สินค้าอยู่ที่เท่าไหร่ GMV อยู่ที่เท่าไหร่ นี่เขาขายหมวดหมู่สินค้าอะไรตรงกับสินค้าเราไหม ยอดคลิกที่เท่าไหร่ แล้วหลักๆเขาขายผ่านช่องทางไหนได้บ้าง สามารถเข้ามาเล่นเข้ามาดู KOL ผ่านตรงนี้ได้เลย ROAS ต่อการลงทุนโหเขาทำ ROAS ได้ตั้ง 22 เท่าโหเยอะมาก ผู้ติดตาม Facebook 3.2 ล้านคน คนนี้เป็นหมวดหมู่บ้านและสไตล์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเกิดว่าสินค้าเราอ่ะมันตรงกับเขาสามารถติดต่อไปหาเขา แล้วก็เปิดค่าคอมมิชชั่นให้เขาได้เลยนะคะ อันนี้คือ KOL Marketplace ของ Lazada นั่นเองนะคะ เราสามารถเนี่ยเลือกได้เลย ส่วนมากหลักๆ Lazada ก็จาก Facebook นะคะ นี่เขากำลังอัปเดตฟีเจอร์นี้อยู่นะ สามารถดูได้เลยว่าขายได้จากอะไรบ้าง ผู้ติดตามเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ สินค้าในหมวดหมู่เช็คจากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือ KOL Lazada มีใครที่ถูกบันทึกไว้ไหม ตัวเนี้ยเข้ามานั่งเล่นนั่งดูได้เลย ต้องใช้เวลาอยู่กับมันจริงๆนะ ถามว่าพี่เต้ยทำหรือยัง ยังนะคะ ยังไม่ได้มีการติดต่อกับทาง KOL ของ Marketplace แต่คือเข้ามานั่งดูเขารู้แล้วว่ามันมีนะ แต่ยังไม่ได้เข้ามานั่งดู เพราะฉะนั้นเนี่ย work ไม่ work ใครมีเวลา test ไป test ก่อนได้เลยแต่ส่วนตัวทำไม่ทันค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้ามานั่งดูแต่ละคนเนาะ แต่คือมันเป็นข้อดี มันเป็นข้อดีตรงที่เราสามารถเลือกสินค้าแล้วก็เข้าไปหา KOL คนนี้ ถ้าสินค้าตรงกับเราบอกค่าคอมมิชชั่นเขาติดต่อประสานงานกับเขาให้ได้ ทีนี้เรามาดูกันว่าโปรโมทพาร์ทเนอร์ อันนี้โปรโมทพาร์ทเนอร์ พี่เต้ยเนี่ยได้ค่าปล่อยค่าคอมแล้วได้ยอดขายกลับมาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเราจะตั้งค่าคอมให้เลื่อนลงมาด้านล่าง อันนี้คือเปิดใช้งานอยู่ระยะเวลานะคะ ตรงนี้พี่เต้ยเลือกเป็นไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือค่าคอมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 3 นะคะ 18 เดือน 3 ก็คือถ้าเราจะตั้งใหม่ แต่เนี้ยเราตั้งมาตั้งแต่วันที่ 3 เดือน 1 คือปล่อย affiliate มาอยู่ที่ 4% นะคะ ก็คือค่าคอมให้อยู่ที่ 4% ตามหมวดหมู่นี้เลย ป้ายแบนเนอร์ไม่ได้บังคับนะคะ แต่เราสามารถใส่แบนเนอร์ต่างๆของร้านเราที่มีได้เลย เพื่อให้ KOL เนี่ยเอาแบนเนอร์ป้ายเราสร้างค่าคอมมิชชั่นก็คือจุดนี้นะคะ คืออะไรอัตราค่าคอมมิชชั่นพื้นฐาน ก็คือพื้นฐานเนี่ยเขาจะบังคับให้เราใส่อยู่แล้วอยู่ที่ 4 นะคะ แนะนำเป็น 4 แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมก็คือของสินค้าว่าเราให้อยู่ที่เท่าไหร่ อัตราค่าใช้จ่ายจริงอยู่ที่ 19% ก็คือเขาจะเอาตัวนี้บวกกับตัวนี้ เพราะฉะนั้นคำนวณดีๆนะคะ ก่อนอื่นเวลาที่เราจะตั้งค่าคอมมิชชั่นเราก็ควรไปดูคู่แข่งเหมือนกับ Shopee เหมือนกันค่ะ วิธีการดูคู่แข่งเดี๋ยวจะเป็น EP หน้าๆหลังๆลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตอะไรเข้ามาอีกนะ อ่ะทีนี้อันนี้คือค่าคอมมิชชั่นที่ลูกค้าได้จริง ส่วนอันนี้ก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นพื้นฐานที่ทางระบบบังคับ ใช้คำว่าบังคับ รวมแล้วอัตราใช้จริงก็คือ 19% นะคะ ถ้าเราจะสร้างค่าคอมมิชชั่นสินค้าใหม่ กดสร้างได้เลย แล้วก็เลือกที่สินค้า แล้วกดจากนั้นวันเริ่มต้นนะคะ เลือกวันเริ่มต้นเป็นวันที่มันก็เริ่มวันหน้า สิ้นสุด สิ้นสุดค่าคอมมิชชั่นเลือกได้เลย เราจะ test ตัวนี้ไปถึงไหน ให้ไปเลย 15% เวลาเราทำอะไรไปแล้ว เราจะต้องวิเคราะห์ เวลาเต้ยวิเคราะห์เต้ยก็จะวิเคราะห์ย้อนหลังไปเลยค่ะ ว่าเราได้ค่าคอม เราให้ค่าคอมไปเท่าไหร่ ผลตอบแทนต่อการลงทุนทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ก็คือค่าใช้จ่ายนะ เราจ่ายไปแค่ 3,600 รายได้จาก Affiliate นะคะ เราได้มา 80,000 กว่าบาท โคตรคุ้ม นี่คือ ROAS 23 เท่านะคะ ทำไมถึงได้เยอะ ทำไมถึงน่าลงทุนนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยของค่าคอมมิชชั่น เราเลยต้องปล่อยค่าคอมมิชชั่นสูงๆ ซึ่งผลตอบแทนออกมาคือค่อนข้างดีมากๆนะคะ เนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์จากตรงนี้ นี่ยอดขาย กดเข้าไปเลย แสดงเพิ่มเติม นี่คือการเข้ามาดูข้อมูลเชิงลึกของโปรโมทพาร์ทเนอร์นะคะ วิเคราะห์ยังไงบ้าง ค่าใช้จ่าย อันนี้คือดูวันนี้ ดู 7 วันนี้ เราดูย้อนหลัง 30 วันเลย นี่เราได้ยอดขายมาเท่านี้ คำสั่งซื้อ ผลตอบแทนต่อการลงทุน เราขายสินค้าอะไรไปได้บ้าง บอกทั้งหมดเลยนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยได้ ROAS ที่เท่าไหร่ แต่ณตอนนี้นะคะ ยังไม่มีบอกได้ว่าขายได้จาก KOL คนไหน จากช่องทางอะไร แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเขาคงจะอัปเดต ซึ่งเราอะดูได้แค่คร่าวๆ อย่างที่บอกไปว่าแพลตฟอร์ม Lazada กับ Shopee อะมันสามารถฝังลิงก์ได้ มันเลยอาจจะแบบหาที่มาที่ไปของต้นขั้วของคนเอาไปปล่อยลิงก์เนี่ยจริงๆอะคือคนไหนยังไม่เจอ แต่เดี๋ยวเขาคงพัฒนานะคะ ใครขายอะไรให้เราบ้าง แต่สิ่งที่เรารู้ได้เลยคือเราขายอะไรออกไปได้บ้างจาก Affiliate